Scum series ซีซั่นสาม New Legend
เฮ้ย เฮ้ยมีคน
ชิบหาย
เว้ยมีคนมีคน กูโดนยิงโดนยิงมันมันไม่ลงขาเฮ้ยสองคนสองคน สองคนสองคนเฮ้ยยิงกูลูกสอง
ตายไหมตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งเข้าไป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 
กูเจ็บนะกูเจ็บนะ
โอ้ย
เฮ้ยกูตายเฮ้ยกูตายสัตว์เลยเว้ยกูเหลือเรื่องกูเหลือแปด
โอ้ยตายตาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง มึง
โอ้ยเสีย
ตายอ่ะ
ตายไปยังไม่ตายยังไม่ตาย
กูว่าโดดไปได้ครับกูเดี๋ยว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 โดดเที่ยวไปเลย
เฮ้ย
มีตังค์เหลือห้าร้อยพอดีเดี๋ยวกูนึงไอ้เหี้ยแม่งเลือดกูเหลืออยู่แปดนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยสัตว์แม่งวิ่งทะลุมาเลยกูยิงไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
stream ให้ดู stream ให้ดูกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไปเหี้ย เอาเมาส์
กดดันชิบหายจังหวะเนี้ย
เนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดดนะสี่สามนะ สี่สี่สามเนี่ยนะ โดดแล้ว ไอ้เหี้ย มาไงวะ
เชี่ย
ไอ้สัตว์ ชื่ออะไรวะ
กระดาษใส่ก่อนเหรอ
เออถ้าไม่ใส่ก่อนน่าตายแล้วกู
เฮ้ยส่องผมอยู่
ก่อนเดี๋ยวกูเกิดอยู่นะเดี๋ยวเราวิ่งไป โอ้ยเหี้ยของนี้แหละ เกิดไกลอยู่นะ มึงเตรียมปืนให้ดีๆเถอะไอ้เหี้ยกู hunter อะ
เฮ้ย ค้ำไม่อยู่ค้ำไม่อยู่
อยู่
เฮียเตอร์กับไอ้ไอ้นะพี่โดนอะไรเลยนะ เฮียลูกซองเออลูกซองลูกซองเล็กอ่ะ
กูโดนลูกซอง
How you hitting me through without even peeking, bro?
Get out the way get out the way
กำลังวิ่งไป วิ่งไปเหี้ยแม่ง
I don't have any I don't have anything get out the way yo man
I don't have anything either, but we gotta go to the end now, dude.
มีคนขับรถผ่านกูอีกไอ้สัส ไปแล้ว
Yo
เฮ้ย หรือว่า
get out of the way don't now don't shoot me get out
หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Why you why you yelling at me?
ไปวิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่ง
เชี่ยมันมันด่าผมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
You shoot my friends
มันด่าว่าอะไร
Yeah, because you shot my friend.
<laughs> มันก็บอกว่ามึงก็ยิงเพื่อนกูเหมือนกัน
ไม่ตอนเนี้ยมันมีคนขับรถกลับแสดงว่ามันมาฟาร์มไอ้เหี้ยเว้นตีมันน่ะ
เนี่ย
มีคนรถขับรถมาจากหมู่บ้านออกไปแล้ว เฮ้ยมึงขับให้เขาให้เขากูเราวิ่งไปไอ้สัตว์
No.
เหนื่อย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 
No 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 no
Well, then don't shoot. I hear you moving. Why you pushing?
No
ว่าไงว่าไง
Get out of the way.
มันว่าไง
Yeah, yeah, see you pushing, bro. I see you.
แล้วกูจะเอาเหี้ยอะไรไปยิงมันเนี่ยเว้ยกูวิ่งเข้าไปอ่ะ
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
Yo
เอา
yo yo man.
Hello hello
Oh, that, that hit, that hit, didn't it?
Again again.
Say what?
เฮ้ย
มันว่าอะไรเว้ย
อ้าวมันอ้าว Yeah
ฮะ
yeah I'm bleeding I'm bleeding. Yeah มันมันบอก
Why you pushing?
Why you pushing? <laughs>
ฮะ
What do you want? Push What again please?
โอ้ยแต่กูจะเอาอะไรไปฆ่ามันเนี่ยกูกำลังจะเข้าทำไมเข้าไปเข้าไปเข้าไอสัตว์ของมันก็มี
เชี่ย เชี่ย
โอ้ยเหี้ยแล้วมันก็ลูกซองด้วยสัตว์มันก็คงจะเกลือเกลือตัวเลยอ่ะ
เออ เออต่างคนต่างเกลือไง
คือมันก็ มันไอ้เหี้ยแต่ก็ตัดเกลือไอ้สัตว์มันก็เกลือแล้วก็เกลือแล้วกูก็หันตึกว่าแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ยุบไอ้
เออ เชี่ยมันปิดแล้ว
ใกล้ถึงนะใกล้ถึงแล้วเว้ย
ปิดแล้ว
ฮะ กูใกล้ถึงแล้วมันมันออกกันหรอ
Come on come on man. เฮีย เฮียภาษาอังกฤษกูก็มาได้ได้เฮียเว้ย <laughs> เชี่ยเชี่ยมันวิ่งมาทางไหนวะ
ฟังเสียงดีฟังเสียงดี มีคนสนใจ กูกูถึงทิศใต้นะ
Yo yo เฮ้ย เชี่ยเสื้อส้มมาพี่
เสื้อส้มพวกมาเลย
ใช่
มันมาถึงก่อนดีกว่า
ใช่มันจะให้มันจะให้เพื่อนมันวิ่งมาให้ผม
ใช่ใช่ใช่มึงก็เต็มตัวยิงเลย มึง ปืนกูโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางลงนี่เหรอ คือมันอยู่หน้าประตูแล้วเปรียบไง เฮ้ยเสียงไปยิงมันยิงอ่ะ
ผมผมผม
Ow!
เฮ้ย
ยังไง
อุ้ยอุ้ยมันแทงผม
ยิงดิ
โอ้ยเชี่ยผมตายมีดพี่
ฮะ
<laughs> ผมตายมีด
ที่ผ่านแล้ว
มันยิงไม่ได้เลย
ไม่ทีเนี้ยจะดักมันยังไงเนี่ยทางทางออก
เออทางออกกันแล้วเนี่ย ทางหน้าประตูทางออกอะต้องใช้
แต่เราจะ เรา
อะไร
เราไม่ปืน
เชี่ยเฮ้ยทำไงวะ <laughs> เฮียได้คอนเทนต์เลยเฮีย
ไอสัตว์เอ้ยกูยิงเกลือเกลืออยู่ กูถึงแล้วนะเว้น
เหรอ เอาไงดีล่ะ
เออแต่คุณเข้าไป ขอเคลียร์เคลียร์ ไปนู้น
อยู่ไหนเฮียเอ้ยผมอยู่ทางทิศใต้เลยวะพี่ ไปไม่ถึงแน่นอนอ่ะ
เอาเดี๋ยวลองเคลียร์ดู
เฮ้ยเสียดายของ กูมีของอะไรให้เสียดายวะ <laughs> เนี่ย
ไปไปไป
ฟาร์มไปก่อนเราละ
ไปไปงั้นเราออกเนี่ยออกตรงไหนวะ ออกนี้ป่ะ
ทางนี้พี่นี่ทางนี้
ได้เล่นนานก็ลืมทางอะ มีอะไรแล้ว
สี่สิบกว่าคนอะ ใกล้จะห้าสิบแล้วมั้งตอนเนี้ย กระสุน กระสุนเก้ามม
รถจอดอยู่ไหนอะ
ฮะ มีแต่ตีนเนี่ยนะพี่ในรถเนี่ยเออ
มามีรถด้วย มามีรถด้วยอ่ะ
เฮ้ย เอ พี ไฟ เอ้เก็บเสียง เอ พี ไฟ พี่
อ่ะมา เฮ้ย
กระสุนด้วยอ่ะ
แลนแค้นถึงแลนแค้นเหลือเกิน เฮ้ย
น้ำน้ำน้ำ เปิดกระป๋องกินกันคนละคำกันลองท้องก่อน
เฮ้ย มีพี่มีน้ำพี่วิ่งมาไกลมีน้ำ
กูวิ่งกินหนอนอยู่เนี่ยเว้ยเฮียแม่งหาอาหารก็หาไม่ได้แต่
กินอาหารกระป๋องก่อนตอนเนี้ย
น้ำ นะ
อืม กูวิ่งกินหนอนอยู่
นอน พี่เก๋มีข้าวไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
อ่ะ ผมกินไปแล้วสองคำ
เยี่ยมมาก โอ้
มันมาถึงขั้นนี้เหรอเรามาถึงขั้นนี้เหรอ
หมดเลยนะ <laughs> แย่ง
<laughs>
แย่งอาหารกัน
นี่ถังน้ำมัน นี่ไอ้ตรงนี้มันก็เปิดแล้วเนี่ยโอ้คนมาฟาร์มก่อนแล้ว เจอตะปูนี่ต้องเก็บนะตะปูกับน็อต
แย่เลย คิดแล้วกันเนาะ
พี่เก๋ลองเข้าไอ้โรงนอนก่อนก็ได้เผื่อเจอกระเป๋าอะ ผมจะไปเข้าไอ้
เข้าคนละ
ผมจะไปเข้าไอ้โรงปืนเองเก็บของปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคนละทิศแล้วกันเนาะเผื่อมีตัว
อืม จังหวะนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
<laughs> สี่สิบคน
เราจะห้าสิบแล้วมั้งตอนเนี้ย ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
พี่พักพี่ พี่พักก่อนพี่พักก่อน
มีซอมบี้
มีใช่ไหมมีซอมบี้ใช่ไหม
มีคนมาฟาร์มแล้ว เพิ่งเพิ่งรีไปเมื่อกี้เองยังไม่ถึงแป๊บเดียวเลย ตายโอ้ย ยังไม่ถึงชั่วโมงแล้ว ฟาร์มมันไปซะแล้ว อุ้ยอุ้ยพี่เก๋พี่เก๋มีคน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 พี่เก๋มีคนพี่เก๋พี่เก๋มีคน
จ้าจ้ากำลัง
<laughs> ผมโดนยิง เรื่องทีนี้
ไอ้วะ
เฮีย sniper โอ้ยพี่เก๋ช่วยผมด้วย
เหี้ย
โอ้ย
อะไรวะ
พี่โดนผีพี่โดนผีพี่โดนผี
โอ้ย
เอาอะเอ
ตอนนี้เข้าป่าเข้าป่าตอนนี้กำลังกำลังวิ่งเข้าป่า
เหี้ย
เออากันอีกแล้ว
พี่โดนผี
ต้องรีบเข้าป่าต้องวิ่งเข้าป่าต้องวิ่งเข้าป่าต้อง
อะไรของนี่
อ๋อผมก็โดนผีเหมือนกันเนี่ย
พี่โดนผีไล่ตัวไล่ตัวไล่ตัว ไล่ตัวอยู่ไล่ตัวอยู่ เฮีย เฮียกดมีดแล้วไม่ขึ้นว่ะ
อ๋อผมเหนื่อยผมเหนื่อย โอ้ยตายตายตายพี่พี่ผมตายเนี่ย
กดมีดแล้วไม่ขึ้นว่ะ เฮีย
โอ้ยพี่เกดผมวิ่งไม่ไหว
เดี๋ยว
อ่ะโดนโดนไล่ยิงอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่ สองตัว
เอาที่พายแล้ว
อืมมึงเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย sniper ยิงชิบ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 อยู่ นี่เข้าเข้าขวามาก่อน
พี่โดนผีพี่โดนผีพี่โดนผี
โอเคโอเค โอเคผมผมโอเคละ
สองตัวสามตัว
วิ่งมาหาผมวิ่งมาวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
สามตัว
เดี๋ยวนะ
คอนเทนต์จัดไอ้สัตว์
พี่ไม่เจอพี่ไม่เจอพี่ไม่เจอโอเว่น
ไม่ตาย
ข้างหลังข้างหลังพี่เห็นไหมเออ
เออเจอละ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 
วิ่งมาหาผมเออเดี๋ยวผมเอา เฮ้ย snipe
โอ้ย
ไม่ตาย
เชี่ย
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายพี่รอดตายรอดตาย แต่ถ้า
โอเค
แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายตัวเนี้ย จังหวะนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
จังหวะนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
มีคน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 พี่เก๋มีคนพี่เก๋พี่เก๋มีคน
จ้าจ้า กำลัง
ผมโดนยิง
ยาต้องไปหาที่ไหนเนี่ยเฮ้ย เว้ยเสียงรถปะวะ
อยู่ไหนอะ
อะ
ไม่ได้ยินพี่ผมไม่ได้ยิน
เหรอ เมื่อกี้เหมือนเสียงรถอะ
ฝั่งไหนอะ
อยู่แถวชื่อ แถวชื่อพี่อะ มันมันมันขับผ่านไปแว่ว เหมือนมันขับผ่านไปอ่ะ
อืม
เอาครีมไหม
ไม่พี่เอาเอาอยู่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 
ที่ตัด
เอาอยู่วันนี้ต้องลง
เออเออ
KillBox วันนี้
จะลงวันนี้เลยเหรอ
ใช่
นายแน่ใจนะ
เออ
ใครจะช่วยนายอะเนี่ย
ไปทั้งหมดสามคนน่ะแหละใน KillBox อ่ะ
<laughs>
มีดาบอยู่เอาดาบฟันผีเอา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้ยมีพวกเล็กพวกเล็กจำเป็นอยู่
เออพวกเล็กเนี่ย เด็ดมาก จริงบอกเลย พี่เริ่มเบลอร์แล้ววะหกสิบแล้ววะโอเว่น
มา
พี่ห้าสิบเจ็ดแล้ววะ <laughs> ติดเชื้อนี่มันรุนแรงเนี่ย
จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆถ้าหายาไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมีคนยิง
ชิบหายแล้ว
เชี่ย พี่ตายว่ะ
พี่ตายตรงไหนวะ
ตายตรงต้นแอปเปิลตรง เอ่อใกล้ๆชื่อเว่นน่าจะอยู่ทางด้านถ้า ทางทิศเหนือใช่ไหมเอ่อ เอ่อ โหนัดเดียวเลยได้ยินนัดเดียว
เอ เค ซะด้วย
อ่ะ
เอ เค วี เอส เอส วะ ไม่ต้องไม่ต้องติดเชื้อตายแล้วทีนี้
เออ โอ้ยเสียดายปืน
เดี๋ยวผมจะตายไหมวะ
เออ เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ย
ฮะ ฮะ
อะไรกูเนี่ย
บินไปแล้วทีนี้
เฮ้ย
อะไรอะ
บินไปแล้ว
ไม่รู้
อะไรอะ
ไต่ไต่ลงมาพี่ไต่ลงมาไต่ลงมา
เฮ้ย ไม่กูกดอะไรไม่ได้เลย
ใช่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 มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ เอาเอา
เป็นจุดสูงสุดเออจะได้ส่องเห็นคนอื่นคือแบบนั้นคือไปเรื่อย
เอา
คอนเทนต์อีกแล้วไอ้ซ่าที่อะไรเนี่ย
เอา
คนของพระเจ้าเลย
เอ้า
เอา เอา ไปแล้ว
สวรรค์มารับตัวแล้ว
อะไรเนี่ย
ไป
อะไรครับเนี่ย
ไปแล้ว โอเว่นมองดิมองดิไปแล้ว
กูจะตายแล้ว
ไปแล้ว กด แบ็กไลท์
ไปแล้วครับ
เอาดูดิเอาเอา
สูงเกินลงมาลงมา
เอา เอาเอาเอาอะไรเนี่ย
กดแบ็กไลท์ไง
เหี้ยพระเจ้าชัด เฮ้ยหยุด
มาละ
เอ้าอยู่ที่เก่า
เออ
เอ้า อะไรน่ะ
สวรรค์มารับ
โอเค โอ้เสียงเป็ดไก่
โอ้
เฮ้ยบัส นายเห็นนั่นหรือเปล่า ดูเด็กคนนั้นสิ เด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะ
ไปครับแล้วก็สูงเป็นเลยเราผ่านแล้ว
รถหน้าดักหน้า
お前はもう死んでいる。何？
โอ้สัตว์เอ้ยตาย เฮียอยู่ในประตู
ฮะ
เฮียเอ้ยตายได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว กลับมาสามเลยในจังหวะนี้
ไปไปก็สามกล่อง